พระเยซูค่ะพระเยซูครับถวายลูกชายคนนี้แด่พระองค์ พระองค์จะให้เกิดอะไรขึ้นกับเขาก็ได้ ต่อให้เขาไม่สามารถเลิกยาได้ยังติดยาต่อไปเป็นสิทธิ์ของพระองค์ยกให้เป็นของพระองค์ทั้งหมดเนี่ยพอเรายกสิทธิ์อย่างนั้นให้เป็นของพระเยซูแล้วเนี่ย เรามีชัยเหนือความวิตกความกังวล เราเป็นอิสระเหนือความหวาดกลัวทั้งสิ้น แล้วก็เรากำลังทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะพระคัมภีร์บอกให้ถวายตัวถวายทั้งสิ้นแด่พระเจ้าแล้วก็ถวายเงินหมดกระเป๋ายังไม่เท่ากับถวายลูกชายสุดที่รักแด่พระองค์ใช่ไหมวันนี้พระองค์ถวายสุดแด่พระเจ้า และ เมื่อเราถวายแด่พระเจ้า พระองค์จะเป็นคน รับเอาไว้ เมื่อผมเอามอเตอร์ไซค์ให้กับพ่อลบ พ่อลบจะไม่ทำลายมันทิ้งเพราะว่าพ่อลบรักและพ่อลบจะดูแลมอเตอร์ไซค์คันนั้นดียิ่งกว่าผมดูแลซะอีก แทนที่ผมจะกังวลกับลูกชายต่อไปแต่ยกให้เป็นสิ่งของพระเยซูแล้วเดินหน้าทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า ผมจะเผชิญกับเหตุการณ์สถานการณ์วิกฤตของลูกชายได้อย่าง มีชัยชนะอย่างเกิดผลและเป็นพรและในที่สุดสิ่งดีจะเกิดขึ้น สิ่งดีจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับเหตุการณ์และสถานการณ์นั้นๆดังนั้นขั้นตอนแรกเลยที่สำคัญมากแล้วก็เราต้องทำบ่อยที่สุดที่จะบ่อยได้ก็คือการ ปล่อยมือจากสิ่งที่เรากังวลนั้นถวายแด่พระเจ้าเอาสิ่งที่ ยึดเราไว้เนี่ยทำให้เรา ไม่สามารถก้าวทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้เนี่ยมอบแด่พระเจ้าไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นคนที่เรารักหรือเป็นความฝันของเราความปรารถนาเราอยากจะรวยเราอยากจะไปอยากจะแต่งงานอยากจะประสบความสำเร็จอยากอะไรก็แล้วแต่ ไม่เอาก็ได้ไม่รวยก็ได้ไม่แต่งงานก็ได้ไม่ประสบความสำเร็จก็ได้แต่ฉัน